จะมีการปรับเลเวลทั้งโรง่เรียนแล้วก็เลเวลประเทศด้วยคือมีการปรับตลอดอยู่แล้ว
ใช ทุก 6 เดือน
อ๋อ
เลเวล2ก็สะดวกสบายหายใจหายคอ ได้ดีกว่าที่จะอยู่ 3
อ่าอ่ะถามแนวโน้มก่อน
ว่า
แนวโน้มเนี่ย
โน้ม
การปรับเนี่ยอ่ะแนวโน้มของไทยจะขึ้นหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ปรับปุ๊บได้มงสามปั๊บ
อ่ะ อ่ะมงลงละสวยละ
ไทยจะเป็นยังไงบ้างข้อดีไม่น่าจะมีอ่ะ
ข้อดีไม่มีก็3
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าอันดับ3มันคือกลุ่มอันดับประเทศที่มีความเสี่ยงสูงสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาหาพี่เอ็มได้ยินข่าวกระซิบกระซิบมา
กระซิบกระซิบ <laughs> กระซิบว่า
กระซิบกระซิบว่าเป็นข่าวไม่ค่อยดีอ่ะ
กระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิหรอ
เออเป็นข่าวไม่ค่อยดีก็เลยแบบเออมานั่งเมานิดนึงมันอะไรยังไงแล้วมันกระทบอะไรต่อคนไทยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะวันนี้ก็คือประเด็นเข้าเรื่องเลยก็บอกว่า
<laughs> อะไรยังไง อ่ะอ่ะ
จะมีการปรับเลเวลทั้งโรง่เรียนแล้วก็เลเวลประเทศด้วยตอนนี้ไทยอยู่เลเวลไหนคุณพี่
ใช อืม ใช่ ตอนนี้ไทยอยู่เลเวล2
เลเวล2โอเคไหมสะดวกสบายหายใจหายคอเป็นยังไงบ้างเลเวล2
เลเวล2ก็สะดวกสบายหายใจหายคอ ได้ดีกว่าที่จะอยู่3เพราะว่าพอ2ปุ๊บเอกสารมันก็ไม่ต้องเยอะเนาะเอกสารด้านต่างๆแล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนที่เขาตั้งใจจะมาเรียนเป็น
อ่า อืม
แพ็กเกจคอร์สภาษาบวก
อืม
certificate บวก diploma อะไรเงี้ย
ค่ะ
ได้สะดวกสบายไม่ต้องมีผลสอบเนาะก็สะดวกสบายสำหรับน้องๆว่า
อืม แล้วก็ข่าวบอกว่าจะมีการปรับตัวนี้น่าจะอยู่ช่วงไหนนะคุณพี่
ช่วง week ที่3ของเดือนมีนาซึ่ง
อุ๊ยเร็วๆนี้
มันไม่มี announce จาก immigration ที่แน่ชัดว่าเขาจะปรับมาที่เท่านี้เท่านี้แต่เท่าที่
อืม
มันเป็นอยู่แล้วก็ลงที่โรงเรียนรู้มันจะประมาณวันที่ไม่23 28 March
อืม
ที่มันจะเป็นปกติ ซึ่งมันจะปรับทุก 6 เดือนอยู่แล้วไปอีกที่ก็กันยา
อ๋อโอเคอ๋อคือมีการปรับตลอดอยู่แล้ว
อ่ะ ทุก6 เดือน
อ๋อเราก็คือแบบสั่นคลอนตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
สั่นคลอนตลอดแต่ว่าไทยเราก็อยู่2มาค่อนข้างนาน 2ปีจะเข้าปีที่3แล้วล่ะหลังจากที่ตืกไปตั้งแต่2017ถ้าจำไม่ผิดนะที่ตกไป3เท่าที่ได้ยินมาเท่าที่คุยกันหลายๆที่คุยกับโรงเรียนคุยกับ
อา อ้า ว อ ม ค่ะ อืม
agent คุยกับ Migration ก็ 80% ไทยน่าจะไปอยู่ที่3
เราจะไม่มีสิทธิ์ได้มงเลย
มง
<laughs> อะลงไป level 3ปุ๊บ
อ่ะ
อ่าขอข้อดีแล้วข้อเสียข้อดีไม่น่าจะมีอะ
ข้อดีไม่มีก็3
เอาจริงเหรอ
<laughs> เพราะว่าอันดับ3มันคือกลุ่มอันดับประเทศที่มีความเสี่ยงสูงสุด
อ๋อ
ตอนเนี้ยเราอยู่ปานกลางแต่ถ้าลงไป3ก็คือสูงสุด
ค่ะ อาจจะเป็นที่น่าจับตาอะไรยังไงขึ้นไหมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
จับตาใช่ก็ในส่วนของการพิจารณาวีซ่าก็จะค่อนข้างจะยากกว่าเมื่อก่อนเหมือนมันคือการสกรีนนะเนาะสกรีนเด็กที่เขาตั้งใจจะมาเรียนจริงๆละอะไรเงี้ยื
อืม อืม อ ม
ว่าเขามีความพร้อมทางด้านภาษาทางด้านการเงินไหมอะไรเงี้ย
ทีนี้ขอถามพี่เอ็ม
อ่า
ปัจจัยอะไรตรงเนี้ยที่เขามีการพิจารณาในการปรับเลเวลตรงเนี้ยปัจจัยหลักๆเลย
อืม อุ๊ยพูดไปเราจะโดนตบไหมอะ
โดนค่ะมาหาที่ออฟฟิศได้เลยเดี๋ยวขึ้น
<laughs>
address ไปให้นะ
อุ๊ยตายแล้ว
<laughs> มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่พี่คนกระทำ
เอาเหรอ
เราไม่ใช่คนกระทำเราก็คือแค่เรือจ้างไงคุณพี่เราเป็น agent เราเป็นเรือจ้างโอ้
<laughs>
อ่ะแต่คือ
อ่ะได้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 อ่ะ
อ่ะเกิดจากอะไรบ้าง
ปัจจัยแรกที่สูงสุดเวลาทาง Immigration เขาพิจารณาในการปรับเลเวลของประเทศก็คือ 1%ของการ
ค่ะ
อยู่ overstay ของคนที่เข้ามาแล้ว overstay ตรงนี้คือขยายความว่าเมื่อวีซ่าเราหมดเสร็จแล้วเราไม่ยอมกลับประเทศหรือว่าเราไม่ยอมที่จะต่อวีซ่าเพื่อให้
อืม
อยู่ต่อที่นี่กับ
อืม
อันที่สองเลยน่าจะยอดฮิตอะเนาะตอนนี้เนาะก็คือวีซ่าลี้ภัย
วีซ่าลี้ภัยอ่าอ่ะชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้
<laughs> เขาเรียกว่า protection visa
โอเค
ใช่
คือตรงนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยเลย
อันนี้คืออันดับต้นๆในการพิจารณาเลย
อ๋อโอเค
ซึ่งประเทศ
ซึ่งประเทศไทยคือ
90%
90%ของ
ของการทำ protection visa กับ overstay
อุ๊ย คือหมายถึงว่าเทียบลำดับกับประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะ
ลำดับประเทศอื่นแล้ว
อุ้ยไทยได้มงนะอันเนี้ย
อันนี้มงอันดับหนึ่งไง <laughs> ปัจจัยต่อมา
<laughs> อันนี้ไทยมงหนึ่ง
ปัจจัยเรื่องในส่วนของการปฏิเสธวีซ่าซึ่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้จำนวนวีซ่าที่มีการอนุมัติของประเทศไทยอยู่ที่ 80%จำนวนที่ปฏิเสธอยู่แค่
อืม
20%เอง ซึ่งก็เห็นได้ว่ามันน้อย
อืม
เขาก็ไม่ได้หยิบปัจจัยตรงนี้มาเป็นปัจจัยหลัก
ค่ะ
ก็คือมันเป็นปัจจัยรองในการที่เขานำมาพิจารณา แล้วก็ปัจจัยรองลงมาอีกในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองสังคมของที่ไทย
ไทยก็ดีอยู่แล้วนี่
ก็เศรษฐกิจความเป็นอยู่ก็ดี
อ่ะ เออดีดีมากการเมืองการโอ้ยทุกอย่างแบบสะดวกสบายดีเลิศเออ
เลิศเออเลิศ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 อยู่เลิศอยู่ แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือในส่วนของในเรื่องของกระแสการโยกย้ายประเทศ
อ่าโอเค
แต่ว่ามันก็เป็นติ่งเล็กๆ
อืม
ไม่ได้เอามาเป็นแบบว่า weight น้ำหนักลงไปพวกนี้เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
weight หนักๆก็คือเขาดูเปอร์เซ็นต์คนไทยเข้ามาแล้วมีการกลับออกไปมากน้อยเท่าไหร่
อืมเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้บอกไปเลยก็คือเป็นความรับผิดชอบของทุกคนเข้ามาเรียนมาใช้ชีวิตมาอะไรก็คือ
อ่าใช่ใช่ อืมอืม
พยายามอยากบอกว่าให้อยู่ภายใต้แบบวีซ่าที่ถูกต้องดีกว่านะคะเพราะว่าคิดถึงรุ่นหลังหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าจริงจริง อืมอืมใช่ใช่
อย่างบางคนอ่ะไม่ได้คิดก็ไม่เป็นไรแต่คือที่จริงอ่ะอยากให้ทุกคนตระหนักถึงนิดนึงอืม
อืมถึงคนอื่นๆเนาะ
ใช่
ก็เราก็เข้าใจว่าต้นทุนทุกคน
ไม่เหมือนกันอืม
มาไม่เหมือนกันแต่ว่าก็พยายามเท่าที่ จะทำได้ที่ว่ารักษาอย่างน้อยรักษา
อืม
status ให้ตัวเองเป็นแบบว่าเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ไปเรียนจ่ายค่าเทอมมันก็ยังดีกว่าที่แบบปล่อยวีซ่าขาดไปเลยแล้วเปอร์เซ็นต์มันก็จะนับไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเวลาตกที่อ่ะใช้เวลาเป็นปี2ปีถึงจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
ค่ะ อืม อืม โห โอเคอะ
อืมใช่
ทีนี้จะถามว่าเมื่อปรับปุ๊บได้มงสามปั๊บ
อ่ะ อ่ะมงลงละสวยละ
ไทยจะเป็นยังไงบ้างบ้าง
อันดับแรกเวลาเราจะสมัครเรียนใช่ไหมทีเนี้ย
ค่ะ
เราจะสมัครเรียนได้กับโรงเรียนที่เฉพาะเป็นเลเวล1
โอ้
เท่านั้น
อืม
ซึ่งเวลาเราจะสมัครเรียนกับเลเวล1เขาก็ต้องคัดโปรไฟล์เด็กแล้ว1โรงเรียนก็ต้องขอดู bank statement ขอดู bank guarantee ประวัติการทำงานประวัติการเรียนแล้วก็ดู
อ่า
gap ว่ามีการเว้นช่วง gap จากการที่ไม่ได้เรียนมานานไหมมี gap จากการทำงานไหมถ้าโรงเรียนโอเคสกรีนเสร็จแล้วโอเค
อืม
รับเด็กแล้วก็ทีเนี้ยก็ต้องมาดูว่าเด็กจะเรียนคอร์สอะไรสมมติว่าจะลงแต่ภาษาโปรไฟล์ผ่านอ่ะอันนี้รับเลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเด็กบอกว่าอยากเรียนภาษาบวกกับพวก
อืม อืม
Certificate C4 Diploma Advanced หลักสูตรอะไรต่างๆเงี้ย ทีเนี้ยโรงเรียนก็จะขอผลสอบภาษา IELTS
อืม
4.5 ขึ้น
อื ม
หรือไม่ก็ถ้าไม่มี4 ถ้าสอบได้ 5.5 ก็คือลงเรียนได้เลยโดยที่ไม่ต้องเรียนภาษา
อืม
แต่ถ้ายังไม่ได้ได้ 4.5 ก็ต้องลงภาษาอีก10 สัปดาห์แล้วก็บวกกับคอร์สที่อยากเรียน
อืม
ซึ่งเวลายื่นวีซ่าระบบของ
อืม
Immigration ก็จะขอเช่นกันขอผลสอบ IELTS เช่นกันก็จะเป็น requirement ก่อนเราที่จะกดยื่นวีซ่าเขาจะให้เรา attach เอกสารต่างๆมันก็จะเป็น
อ๋อ
requirement เลยว่าจะต้องแนบ2สิ่งนี้
อืม สเตทเมนต์ด้วยใช่ไหมคะที่พูด
statement แล้วก็ ผลสอบ IELTS แต่ถ้า
อ๋อ
ลงแต่ภาษาเหมือนที่บอกไปภาษาอย่างเดียวล้วนๆ
ค่ะ
pure ๆอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องแนบผลสอบแนบแค่ bank statement
อืมก็จะถามพี่เอ็มว่า
อืม
ในส่วนของเราเป็น education agent เนาะ
อ่า
มีความกังวลใจมากน้อยแค่ไหน
ก็กังวลใจค่อนข้างมากเพราะว่ามีน้องหลายๆคนที่เขามีความพร้อมที่ไม่เหมือนกันอะเนาะเพราะบางทีความพร้อมเขามีความตั้งใจที่อยากจะมาเรียนจริงๆอะไรเงี้ยมาเรียนคอร์สยาวๆเพื่อเขาจะมาพัฒนาทักษะความรู้ของเขาเพิ่มเติมแล้วกลับไปทำงานที่ไทยอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็จะส่งผลกระทบให้กลุ่มคนเหล่านี้ที่เขามีความตั้งใจจริงเงี้ย ยากขึ้นมาอีกที่เขาจะมีโอกาสที่จะได้มาเรียนเพื่อพัฒนาความรู้ของเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันก็มีผลกระทบ
อืม
แต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีความพร้อมหมดทั้งทางด้านการเงินความรู้ด้านภาษาอย่างเงี้ยแต่เขาอยากมาเรียนเพิ่มเติมมันก็จะมีแต่มันเพียงกลุ่มที่แบบเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยสูงมากเท่ากับกลุ่มกลางที่เรามีอยู่ทุกวันกันอะไรเงี้ยมันก็มีความกังวลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม อืม ทีนี้ว่าก่อนจะปรับเลเวลเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้ใครลังเลอยู่ใครอยากสมัครวีซ่าก็คือยังคิดอยู่ยังไตร่ตรองยัง
อืม อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเนี่ย
เปรียบเทียบแบบคือถามหา agent ทั้ง10 agent แล้วก็มา weight น้ำหนักอยู่ว่าจะเอา agent ไหนเพราะฉะนั้นแนะนำว่าก็คือรีบตัดสินใจเลย
อ่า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  ใช่ๆก็จริงๆถ้าจะช้อปปิ้งหรือเลือก
อ่า
agent ก็เลือกประมาณสัก3
อืม
agent ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะเพราะว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากทุกๆ agent เออ่
อืม ก็ใช หลายๆคนถามเก่งเออถามไป
อา
agent ปุ๊บนะได้ข้อมูลนี้ก็ถามมาทางนี้ด้วยอ่ะ
ๆอาๆ
เอเจนต์แต่ละที่เป็นยังไงคือเราก็จะตอบยังไงล่ะเพราะทุกที่มันก็
ๆมันก็
มันเป็นการบริการเหมือนกัน
เป็นการเหมือนกันทั้งหมด
ที่นี้มันอยู่ที่เราเนาะเราจะคลิกกับเอเจนต์ไหนเอเจนต์ไห่นแบบค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลตรงกับที่เราต้องการอะไรเงี้ย
อืมใชๆ ใช่ๆเพราะว่าทาง
อืม
agent ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เตรียมในส่วนของ GTE ให้น้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันขึ้นอยู่กับประวัติของเด็กทั้งการเรียนการทำงานทุกอย่างด้วยแต่เราก็ช่วยสกรีนให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือทุก
อืม อืม ค่ะ
agent มันก็เหมือนกันในการที่ช่
ใช่
วยเด็กเพราะทุกเคสเราก็ต้องการให้เด็กผ่านทุกเคสมันไม่มีแบบว่าแค่ทำแบบว่ายื่นๆๆไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมอืมอืมอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออ่ะรีบได้รีบนะคะยื่นได้ยื่นเลยนะคะเตรียมข้อมูลเอกสารไว้ให้พร้อมนะ
ใช่รีบได้รีบ ใช่
ก็ถ้าทุกคนคือตอนเนี้ย
อืม
อ่ะตอนนี้จะรีบแล้วจะติดต่อพี่เอ็มจะติดต่อได้ทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อทางOfficial Line ID เดี๋ยวให้เฟซแปะ
อ่าแล้ว ก็ทางเฟ
Line Official ไว้
ซบุ๊กก็ได้
ใช่ทางเพจก็ได้ติดต่อ
ทางเพจก็ได้แต่มีคนบอกว่าพี่เอ็มอ่ะคือทักไปอ่ะติดต่อยากนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่พี่เอ็มหรอกหลายๆ
<sighs> ติดต่อยากอยู่นะ ใช่ใช่
agent มันเป็นอะไรยังไงช่วงนี้ทำไมตอบช้าจังเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ช่วงนี้ใช่ไหมช่วงนี้ก็คือเนื่องจากว่า
อืม
จะมีน้องๆที่ทราบไปแหละว่า
อ่า
มีการปรับเลเวลใช่ไหมเขาก็จะรีบ
ค่ะ
เร่งเรายื่นเอกสารแล้วก็บางทีคือเราก็จะดูเคสตามคิวที่น้องๆอ่ะ
อืม อืม
ส่งเอกสารมาแล้วก็ชำระเงินเข้ามาเราก็เร่งให้ทุกเคสแหละแต่ว่าเคสใหม่ๆที่เป็น
อืม
inquiry ที่เพิ่งติดต่อเราเข้ามาปรึกษา consult เนี้ยเราก็พยายามตอบอยู่ทุกๆข้อความแต่บางทีก็จะช้าอะไรเงี้ย
อืม อืม จะบอกเป็นไกด์นิดนึงนะสำหรับน้องๆที่อยากติดต่อเข้ามานะคะ
อ่า อ่า
คือเราก็ต้องให้ข้อมูลตัวเรากับเอเจนต์ด้วยนิดนึงไม่ใช่ว่าเราให้เอเจนต์ถามตอบกลับถึงจะให้ข้อมูลมาอย่างบางคนสนใจค่ะสนใจอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม เออเออเออ
เอออยากไปออสเตรเลียค่ะอะไรอย่างนี้
ไปฝากถึงน้องๆที่ดูอยู่แล้วกันว่าถ้าจะติดต่อถามพี่เอเจนต์ไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์ไหนนะครับอันดับแรกก็คือบอกกันเลยว่าเราจบระดับการศึกษาที่เท่าไหร่ปัจจุบันทำงานตำแหน่งอะไรอยากเรียนคอร์สอะไรเรียนที่เมืองไหนระยะเวลาเท่าไหร่ใครเป็นคนสปอนเซอร์เราเนี่ยหลักๆเอามาก่อน6อย่างเลยแล้วพอทางทีมแอดมินหรือว่าทางเอเจนต์เขาอ่านเขาจะรู้โปรไฟล์เด็กอ๋อโอเคเด็กคนนี้คุณสมบัติสมัครเรียนได้นะอะไรเงี้ยก็จะแนะนำลงคอร์สนี้อะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
มันก็จะง่ายก็อย่างที่เฟเฟ่บอกเลยว่าแค่ทักมาสนใจเรียนค่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเรียนอะไรละแล้วเวลาเราตอบมันก็จะกลายเป็นถามคำตอบคำ
อืม ใช่
มันก็จะช้าไปอีกอย่างเงี้ย
อืมจริงเพื่อการแบบการทำงานที่รวดเร็วขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายนะคะเราก็จะได้ข้อมูลรวดเร็วขึ้นในการตัดสินใจของเราโอเคเราก็คุยกันประมาณนี้แหละคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องการปรับเลเวลนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ อ่าอ่าอ่า อืม
<laughs> เอเจนต์ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะแล้วก็รอฟังข่าวดีหรือเปล่า
<laughs> ก็
เป็นอ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงอ่ะเป็นไปได้ไหมว่าจะอยู่ stay ที่สองเหมือนเดิมเป็นไปได้ไหม
ก็แนะนำว่าสวดมนต์เยอะๆนะจ๊ะ
สวดมนต์เยอะๆ <laughs> อ๋อเหรอจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย นี่ยังกังวลอยู่ว่าหลานชายไอหลานชายวีซ่ายังไม่ผ่านเลยนะคะเนี่ยเอายังไงล่ะ
<laughs> ก็ คิดว่าคาดว่าได้แต่ภาวนา
อืม
ว่าขอให้อยู่2ไปจนถึงกันยาก่อนละกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ก็ไม่แน่คือทาง Immigration อาจจะตอบรับนโยบายของทางรัฐบาลไงคุณพี่
อ่าก็เป็นไปได
เออเพื่ออยาก้ให้นักเรียนเข้ามาอยากให้แรงงานเข้ามาในประเทศออสเตรเลียเพราะฉะนั้นก็ยังคงประเทศไทยไว้
อืม อาจจะชะลอไว้อย่างเงี้ยเออ
อ่า อันนี้คิดในแง่ดีนะคะ โอเควันนี้เราสองคนคุยกันเท่านี้นะต้องขอบคุณพี่เอ็มมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> โอเค โอเค
ซิดนีย์ค่ะ